ก็เป็นภาระของทนายความในอนาคตด้านหน้าของอาจารย์นี่แหละค่ะที่จะต้องทำหน้าที่ในการนำเสนอต่อศาลหรือยื่นเป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีค่ะเปิดหนังสือไปที่หน้า 38 สรุป กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคลหมายถึงกฎหมายภายในที่ใช้บังคับในความสัมพันธ์ทางกฎหมายระหว่างรัฐกับเอกชนซึ่งมีลักษณะเป็นกฎหมายมหาชน ในการกำหนดสถานะในทางกฎหมายของบุคคล ตามหลักกฎหมายว่าด้วยสัญชาติการรับรองสถานะทางกฎหมายของคนต่างด้าวและนิติบุคคลต่างด้าวตามกฎหมายภายในของรัฐเหล่านี้รัฐจะมีอำนาจเหนือกว่าเอกชนในการดูแลผลประโยชน์มหาชนเป็นหลักอันเกี่ยวข้องกับสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบของพลเมืองต่อรัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญชาติจะมีการกำหนดกฎหมายว่าด้วยสัญชาติเอาไว้ควบคุม 2. การเข้าเมืองจะมีกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองเอาไว้ควบคุม 3. การกำหนดการมี ที่อยู่ในประเทศไทยก็จะมีกฎหมายการทะเบียนราษฎรหรือกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎรเข้ามาควบคุม และผู้ทรงสิทธิ์หลักในกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคลในส่วนนี้ฝ่ายหนึ่งที่อยู่ภายใต้กฎหมายที่ใช้บังคับของรัฐก็คือบุคคลธรรมดา และนิติบุคคลด้วยนี่คือลักษณะของกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคลหมายรวมถึงกฎเกณฑ์ทางกฎหมายภายในที่ใช้บังคับในคดีแพ่ง ระหว่างเอกชนกับเอกชน ที่มีองค์ประกอบต่างประเทศอันนี้ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะคะเช่นคู่กรณีต่างสัญชาติกัน มีภูมิลำเนาอยู่ต่างประเทศมีมูลคดีเกิดในต่างประเทศมีทรัพย์ที่พิพาทตั้งอยู่ในต่างประเทศส่วนนี้ถือว่าเป็นองค์ประกอบต่างประเทศแล้วองค์ประกอบต่างประเทศอาจารย์ได้สอนไปแล้วว่าลักษณะขององค์ประกอบต่างประเทศนั้นคือ 1. มีสัญชาติเข้ามาเกี่ยวพัน 2. มีภูมิลำเนาเข้ามาเกี่ยวพัน 3. มีที่ตั้งของทรัพย์สินเข้ามาเกี่ยวพัน 4. มีมูลเหตุในการเกิดสัญญา การทำสัญญา การเกิดละเมิดเข้ามาเกี่ยวพันและมีลักษณะต่างเขตอำนาจในทางกฎหมายกัน การต่างเขตอำนาจในทางกฎหมายกันนั่นคือ คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายมีต่างสัญชาติกันฝ่ายหนึ่งเป็นคนอังกฤษอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนฝรั่งเศสเห็นไหมคะนี่คือลักษณะคำว่าองค์ประกอบต่างประเทศดูจากไหนอ๋อดูจากสัญชาติซึ่งหมายความว่าสัญชาติเป็นจุดเกาะเกี่ยว หรือภูมิลำเนาของเจ้ามรดกในขณะที่ถึงแก่ความตายเป็นข้อพิจารณาเรื่องของพินัยกรรมเวลาที่คนต่างด้าวหรือคนต่างชาติตายไปแล้วปัญหาคือจะใช้กฎหมายของประเทศใดบังคับเกี่ยวกับมรดกของคนต่างด้าวที่ตายไปในประเทศไทย 1. เขตอำนาจก็ต่างกันแล้วเพราะคนต่างด้าวตายในประเทศไทยยกตัวอย่างเป็นตุ๊กตาเช่นนายสเตฟานสัญชาติอังกฤษ เป็นเจ้ามรดก ปัญหาคือทรัพย์สินของสเตฟานจะตกเป็นของใครบ้าง กฎหมายลักษณะมรดกที่จะใช้บังคับจะใช้กฎหมาย 1. สเตฟานเป็นคนอังกฤษจะใช้กฎหมายอังกฤษ หรือ 2. ใช้กฎหมายไทยซึ่งเป็นภูมิลำเนาในขณะที่นายสเตฟานสัญชาติอังกฤษถึงแก่ความตาย สิ่งที่ชี้ให้เห็นองค์ประกอบต่างประเทศก็คือจุดก่อเกี่ยวคือคำว่าภูมิลำเนา ชี้ให้เห็นลักษณะที่เป็นต่างประเทศเกิดขึ้นนั่นคือสเตฟานไม่ใช่คนไทย และสเตฟานไม่ได้ตายในประเทศที่ตัวเองมีสัญชาติดันตายในประเทศไทย นี่คือลักษณะที่เกิดอธิบายคำว่าองค์ประกอบต่างประเทศได้ชัดเจนที่สุดนิสิตดูนิยามได้ในบทที่1นะคะสำหรับคำ keyword เราจะไม่เรียกว่าองค์ประกอบต่างประเทศเช่นคำว่าสัญชาติ ภูมิลำเนา ที่ตั้งของทรัพย์ มูลคดีหรือที่เกิดสัญญาคำสั้นๆจะเรียกว่าจุดเกาะเกี่ยวเป็นเครื่องทดสอบว่าในคดีแพ่งนั้นมีองค์ประกอบต่างประเทศเกิดขึ้นหรือยังสัญชาติเป็นจุดเกาะเกี่ยวภูมิลำเนาเป็นจุดเกาะเกี่ยวที่ตั้งของทรัพย์เป็นจุดเกาะเกี่ยวสถานที่เกิดสัญญาเป็นจุดเกาะเกี่ยวสถานที่เกิดละเมิดเป็นจุดเกาะเกี่ยวปัญหาคือจะใช้บังคับกฎหมายภายในของรัฐใด ปรับใช้กับคดีแพ่งและพาณิชย์ที่มีองค์ประกอบต่างประเทศ กล่าวคือจะเลือกใช้กฎหมายของประเทศใด และเครื่องทดสอบนั้นเราเรียกว่ากฎหมายขัดกัน ซึ่งกฎหมายขัดกันจะบังคับในความสัมพันธ์ตามกฎหมายเอกชนนั่นเองกฎหมายขัดกันของประเทศไทยคือพระราชบัญญัติว่าด้วยการขัดกันแห่งกฎหมายพุทธศักราช 2481 และศาลหนึ่งศาลสามารถเลือกใช้กฎหมายภายในเพียงประเทศเดียวเท่านั้นนะคะเพื่อให้การตัดสินคดีเป็นเอกภาพค่ะศาลจะไม่ใช้หลายกฎหมายดังนั้นหน้าที่ในการนำเสนอพยานหลักฐานต่อศาลจึงเป็นหน้าที่ทนายความค่ะที่จะต้องเอาพยานหลักฐานเข้าไปสู้กันเพื่อนำสืบว่าควรใช้กฎหมายภายในของประเทศใดในคดีนั้น และในกรณีต่อไปคือเมื่อศาลต่างประเทศได้พิพากษาคดีแพ่งในรัฐหนึ่งสามารถนำเอาคำพิพากษานั้นไปบังคับได้หรือไม่ส่วนนี้ขึ้นอยู่กับว่ารัฐได้ตกลงกันเป็นพิเศษไหมการตกลงจะรับรองและบังคับตามคำพิพากษาศาลต่างประเทศจำเป็นต้องมีสนธิสัญญาตกลงกันไว้โดยเฉพาะค่ะแต่สำหรับประเทศไทยการรับรองและบังคับตามคำพิพากษาของศาลต่างประเทศนั้นจะไม่บังคับให้ทันทีค่ะต้องมาฟ้องใหม่ คำพิพากษาของศาลต่างประเทศเพียงแต่มันเป็นพยานหลักฐานในคดีเท่านั้นก็เป็นภาระของทนายความที่จะต้องทำหน้าที่ในการนำเสนอต่อศาลหรือยื่นเป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีค่ะคราวนี้สิ่งที่จะต้องใช้ต่อไปคือศาลที่พิจารณาคดีจะเลือกใช้กฎหมายของประเทศใดมาปรับใช้แก่คดีที่เกิดขึ้นกฎหมายขัดกันจะเป็นเครื่องมือของศาลในการเลือกกฎหมายที่เหมาะสมมาปรับใช้แก่คดีและกฎหมายที่ศาลเลือกก็คือกฎหมายเอกชนซึ่งส่วนใหญ่ได้แก่กฎหมายแพ่งและกฎหมายพาณิชย์นั่นเอง กฎหมายแพ่งและกฎหมายพาณิชย์จะเป็นกฎหมายสาระบัญญัติซึ่งมีการกำหนดสิทธิหน้าที่และความรับผิดเกี่ยวกับคู่ความหรือคู่สัญญาเอาไว้และล้วนแล้วแต่เป็นกฎหมายภายในของรัฐใดรัฐหนึ่ง